สถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองหรือแม้แต่โรคระบาดโควิด -19 ทำให้นักลงทุนนั้นมีทางเลือกในการลงทุนน้อยลงแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ผลตอบแทนแบบไหนและสถาบันการเงินแบบไหน ทั้งหมดคือปัจจัยสำคัญของนักลงทุนครับ สถาบันการเงินที่น่าจับตามองคือ China Galaxy Securities หรือ CGS เป็นบริษัทโบรกเกอร์อันดับต้นๆของประเทศจีนก่อตั้งเมื่อปี 2550 ด้วยทุนจดทะเบียน 6,000 ล้านหยวน จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของฮ่องกงในปี 2556 และของเซี่ยงไฮ้ในปี 2560 บริษัทหลักทรัพย์ China Galaxy นี้เป็นบริษัทในเครือ China Galaxy International Financial Holdings Limited การเข้าเป็นบริษัทในกลุ่ม China Galaxy จะได้รับประโยชน์จากการเข้าถึงตลาดหลักทรัพย์ของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งมีความแข็งแกร่งด้านเงินทุนความรู้ความชำนาญด้านเทคโนโลยีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่กว้างขวางในฐานะ1ใน 5 ของบริษัทนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ดิจิทัลของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งมีผลการดำเนินงานที่โดดเด่นโดยเฉพาะทางด้านการลงทุนในตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ความน่าเชื่อถือและการดำเนินงานของสถาบันเป็นสิ่งที่นักลงทุนให้ความสำคัญอย่างแรกนะครับถัดมาก็เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินทำยังไงจะมีการลงทุนที่คุ้มค่า ทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงครับนักลงทุนจึงควรทำความเข้าใจศึกษาในลักษณะของสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับพูดถึงผลิตภัณฑ์ผมนึกถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีชื่อว่า Equity Link Note หรือ ELN ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝง ฟังดูแล้วไม่คุ้นนะครับมันคืออะไรน่าสนใจยังไงและเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นแล้วเป็นอย่างไรวันนี้มาหาคำตอบกันครับ ครับในที่สุดนี่นะฮะผมก็เดินทางเข้ามาค้นหากับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีชื่อว่า ELN กับผู้เชี่ยวชาญ วิเคราะห์ทางด้านของผลิตภัณฑ์ทางการเงินจากบริษัทหลักทรัพย์ CGSCIMB ประเทศไทยนะครับท่านผู้นี้นะฮะก็คือคุณธีรวุฒิการนิพากุลครับเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ CGSCIMB ประเทศไทยนะครับสวัสดีครับธีรวุฒิครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบัญชาครับผม
ครับผมสนใจมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีการพูดถึงไอ้เจ้าเครื่องมือทางการเงินตัวนี้ก็คือ
ครับ
Equity Link Note
ครับ
ELN เอ๊ะมันคืออะไรครับ
ELN หรือ Equity Link Note เนี่ยเป็นการผสมผสานนะครับจุดเด่นของ หุ้นกู้
ครับ
แล้วก็ตราสารอนุพันธ์เข้ามา สร้างเป็น Product ชนิดใหม่ ซึ่ง เข้ามาตอบโจทย์การลงทุนให้กับนักลงทุนในแต่ละสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความผันผวนสูง ความผันผวนต่ำหรือขาลงขาขึ้น โดยที่ให้ผลตอบแทนเพิ่มเติมในรูปของดอกเบี้ยเข้ามานะครับ
อ๋อครับแสดงว่าในช่วงที่เวลาตลาดหุ้นผันผวนจะผันผวนมากหรือจะผันผวนแคบๆที่นักวิเคราะห์บอกว่าไซด์เวย์เนี่ยนะไอ้เจ้าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเหมาะเลย
ใช่ครับผม
อ๋อ
เพราะว่านักลงทุนเนี่ยสามารถเลือกการลงทุนได้หลายรูปแบบนะครับตอบโจทย์แต่ละต้องการความต้องการของแต่ละคนเลย
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งผลตอบแทนที่ได้เนี่ยก็จะมีในรูปของเงินต้นคืนกับดอกเบี้ยที่ได้เพิ่มไปในกรณีที่ไม่ถูกใช้สิทธิ์หรือ
อืม อืม ครับ
ได้เป็นหุ้นอ้างอิง
อ่าฮะ
กับดอกเบี้ยในกรณีที่มีการใช้สิทธิ์เกิดขึ้นในตราสารตัวนี้นะครับผม
ครับน่าสนใจตรงนี้ฮะ ลงทุนแล้วเนี่ยนะเงินต้นได้คืนพร้อมดอกเบี้ยแถมเป็นหุ้นอ้างอิงพร้อมดอกเบี้ย
ครับ
แสดงว่ามันเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เราเนี่ยถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญใน
อ่า อ่าฮะ
ตราสารประเภทนี้เลยนะที่ว่าเป็นผู้นำนะครับเรามีทีมเชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ในการสร้าง
อ่า ครับ อืม
Product พัฒนา Product
อืม
แล้วก็ไม่พอเรายังมีทีมให้ผู้คำแนะนำ
ครับ
รวมถึง Research ที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับหุ้นอ้างอิงที่นักลงทุนเลือกเข้าไปนะครับผม
อืม อ๋อฮะนี่คือสิ่งที่เราจะมอบให้กับนักลงทุนเมื่อตัดสินใจเข้ามาลงทุนในเจ้าเครื่องมือ ELN ตัวนี้
ใช่ครับผม
นะแหมถ้าฟังอย่างนี้อยากให้คุณธีรวุฒิเนี่ยช่วยเลือกผลิตภัณฑ์ของเจ้า ELN ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ครับผมเอาเข้ากับภาวะตลาดตอนนี้เลยนะครับที่หุ้นกำลังเปลี่ยนจากแนวโน้มลงมาเป็นขาขึ้นแล้วนะครับโอเคโชคร้ายเรามีการระบาดรอบใหม่ของโควิดหุ้นพักตัวลงมา
อ่ะอย่างนั้นเลย ครับ อืม อ่า อ๋อ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะรอซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ
อืม
เราเลยมีตัวหนึ่งที่แนะนำก็เรียกว่า SMILE ELN นะครับ ELN เนี่ยมีให้เลือกหลากหลายตามความต้องการของนักลงทุนนะครับแล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยก็มีในรูปของเงินต้นคืนบวกดอกเบี้ยหรือได้เป็นหุ้นอ้างอิงบวกดอกเบี้ยหรือกำไรจาก
อืม
ราคาหุ้นเทียบกับราคาไถ่ถอนนะครับ
อืมครับอื
ซึ่งเหมาะกับสถานการณ์นี้คือนักทุนสามารถที่จะลงทุนผ่านตัว
ม
Smile เนี่ยแล้วรอซื้อหุ้นในจังหวะที่ถอยรับลงมานะครับแล้วก็ระหว่างที่รอเนี่ย
อ๋อ อ่า
ยังได้ผลตอบแทนรูปของดอกเบี้ย
อ่า
ตลอดทุกๆเดือนที่รออยู่ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจดี
โอ้ ครับรอก็มีดอกเบี้ยรอรับได้
ใช่ครับ
อ๋อครับฮะทีนี้พอเลือกตัวนี้เข้ามาแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะมีราคาถูกลงมาถูกไหมครับผมหมายถึงราคา Strike ไอ้ตรงนี้หมายถึงอะไรครับ
ครับแน่นอนอย่างที่เราบอกเรารอซื้อแปลว่าเราเลือก strike รอที่จะให้ราคาหุ้น
อืม
strike เนี่ยความหมายคือเป็นราคาที่ลูกค้าเลือกที่จะรอเช่น
อ่าฮะ
ราคาตอนนี้100 บาท
อืม
นะครับเราเลือก strike 88 บาทก็คือ
ครับ
รอให้มันลงมาถึง88 บาทณวันสิ้นสัญญา
อ่า
ลูกค้าก็จะได้หุ้นอ้างอิงที่ราคา88 บาท
อ๋อ
ไม่ใช่ที่100 ที่ในราคาปัจจุบันที่เลือกไปตั้งแต่แรก
อะฮะครับเพราะฉะนั้นก็จะถือว่าซื้อหุ้นในราคาที่ถูกได้ด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็มีในส่วนของดอกเบี้ยเนี่ยอยู่กับเราด้วย
ระหว่างที่รอ
ระหว่างที่รอถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยนะฮะ SMILE ELN เนี่ยมีข้อดีข้อเด่นเยอะมากเลยแต่ความเสี่ยงมีไหมครับ
ครับ แน่นอนครับจุดเด่นเราจะบอกแล้วว่าระหว่างที่รอได้ดอกเบี้ยซึ่งก็สูงกว่าหุ้นกู้ทั่วๆไปแต่ว่าความเสี่ยงก็คือนักลงทุนอาจจะไม่ได้รับเงินต้นคืนเต็มจำนวนเพราะว่าถูกแปลงเป็นหุ้นอ้างอิงแล้วหุ้นอ้างอิงเนี่ยปรับตัวลดลงต่ำกว่า strike ลงไปอีก
อืม ครับ อะฮะ อ๋อ เออ อืม อ๋อ
นะก็จะเกิดผลขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของตัว Smile
อะฮะ อืม อืมครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็มีอยู่บ้างนะครับแต่เราก็พูดให้ชัดเจนตรงนี้ไปเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่ะถ้างั้นแสดงว่าในการที่พอซื้อตัวนี้เสร็จปั๊บเนี่ยทีมงานทั้งหมดเนี่ยก็จะมีวิธีเลือก
ครับ
ไปเลือกตรงไหนและเลือกยังไงครับ
ครับผมแน่นอนกลุ่มหุ้นที่ตัว Smile เนี่ยเราจะให้เลือกอยู่ในเซ็ต50 นะครับแล้วคุณจับคู่ได้สูงสุด3ตัวเลยนะครับแล้วก็
ครับ อืม
เลือกได้3เดือน6เดือนนะครับขั้นต่ำแค่1ล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ อ๋อ
ไม่ให้เลือกเปล่าๆเรามีทีมงาน
ครับ
ทีม research นะฮะผู้แนะนำการลงทุนของเราแล้วก็ research เนี่ยคัดสรรห
ครับ
ุ้นชุดหุ้นเนี่ยผ่านการมุมมองทางพื้นฐานแล้วว่าไม่ใช่เป็นหุ้นขาลง เพราะว่าถ้าเลือกพลาดก็จะเป็นขาลงใช่ไหมฮะ
จริง
ก็มาดูแลตรงนี้นักลงทุนก็สบายใจในการที่จะได้หุ้นหรือชุดหุ้นที่เลือกเนี่ยผ่านการวิเคราะห์จากทางทีม research มาแล้ว
แม่ได้ฟังอย่างนี้แล้วนี่นะครับทำให้รู้เลยนะฮะว่าไอ้เจ้าหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงนะครับ SMILE ELN เนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับมีความน่าสนใจที่จะลงทุนอีกต่างหากและที่สำคัญเนี่ยมีทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการที่จะเลือกวิธีเข้าไปลงทุนกับไอ้เจ้าทางด้านของ ELN ด้วยนะฮะที่สำคัญเนี่ยนะครับทีมงานที่มีประสบการณ์จากบริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยเนี่ยได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับ A จากบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับนักลงทุนนะฮะเป็นการลงทุนที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ